วิชาสุดท้ายที่มหาลัยไม่ได้สอน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สรุปให้ podcast วันนี้พบกับมินนะคะ ในหมวดหนังสือการศึกษา หนังสือเล่มนี้รวบรวมบทแปลสุนทรพจน์วันรับปริญญา ที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ฟัง และมีความเป็นสากลสูงพอที่จะเป็นประโยชน์สำหรับทั้งนักศึกษาและผู้อ่านชาวไทยค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เขียนโดยคุณสรินี อาชวานันทกุล เป็นนักวิชาการอิสระที่ได้รับการยอมรับด้านเศรษฐศาสตร์ การเงินและหุ้น เป็นนักเขียนที่มีผลงานรวมเล่มและงานแปลมากกว่า 60 เล่ม แล้วก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งเครือข่ายพลเมืองเน็ต และเครือข่าย Creative Commons ประเทศไทย และสำนักพิมพ์ Open World และสำนักข่าวออนไลน์อีกด้วยค่ะ เขานะคะจบการศึกษาปริญญาตรีด้านเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจมหาลัยนิวยอร์กค่ะ โดยหลักๆนะคะ ก็จะขอดึงคำพูดมาจากคนดังทั้งหมด 6 คน ซึ่งได้แก่ Steve Jobs Bill Gates J.K. Rowling Barack Obama Jerry Zucker และ Martha Nussbaum ค่ะ เรามาเริ่มที่ Steve Jobs ก่อนเลยนะคะ หลายท่านก็คงทราบกันดีอยู่แล้วว่า Steve Jobs เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Apple Steve Jobs ได้กล่าวสุนทรพจน์ในพิธีมอบปริญญาบัตรมหาลัยสแตนฟอร์ด เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน คศ 2005 ซึ่งแบ่งออกเป็นใจความหลักๆได้ 3 อย่างนะคะ 1. Connecting the dots หรือเชื่อมั่นว่าจุดนั้นจะเชื่อมต่อคุณในอนาคต ซึ่งหมายถึงสิ่งที่คุณกำลังสร้างเนี่ย หรือทำอยู่ ให้พยายามเชื่อมโยงมันเข้าด้วยกันทั้งหมด เพื่อนำไปปรับใช้ในอนาคตค่ะ 2. Love and loss ความรักและการสูญเสีย ให้ค้นหาสิ่งที่คุณรักและจริงใจกับงานเหมือนกับความจริงใจที่คุณมีต่อคนรักนั่นเองค่ะ 3. Death ความตาย คนทุกคนมีเวลาจำกัด เพราะฉะนั้นจงอย่าเสียเวลาใช้ชีวิตตามแบบคนอื่นเลยนะคะ คนต่อไป Bill Gates ผู้ก่อตั้ง Microsoft Bill Gates ได้กล่าวสุนทรพจน์ณพิธีมอบปริญญาบัตรมหาลัยฮาร์วาร์ด วันที่ 7 มิถุนายน คศ 2007 เขานะคะ ก็ได้พูดถึงความไม่เท่าเทียมว่าสิ่งนี้เนี่ยอยู่กับเรามาตั้งแต่แรกและจะอยู่กับเราไปจนถึงจุดจบค่ะ ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนความเท่าเทียมก็จะยังคงเป็นปัญหาเสมอมา สิ่งที่กีดขวางความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ความห่วงใยที่มีไม่พอ หากเป็นความซับซ้อนที่มีมากเกินไป ซึ่งก็หมายถึงความซับซ้อนเนี่ยเป็นสิ่งที่กีดขวางความเปลี่ยนแปลงค่ะ หากใครสักคนจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง จงทำให้เป็นปกติแล้วผลลัพธ์จะตามมาเองค่ะ แล้วก็จงใช้เทคโนโลยีเพื่อลดความไม่เท่าเทียม เทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ช่วยในการลดความไม่เท่าเทียมในสังคมได้หลายด้านเลยนะคะ สังเกตได้จากหลายๆแคมเปญที่ออกมาขับเคลื่อนและเรียกร้องความเท่าเทียมในสังคมก็ได้ค่ะ คนต่อไปนะคะ คุณ J.K. Rowling หรือนักเขียนหนังสือจากหนังฮิตตลอดกาล Harry Potter ที่เราดูกันตั้งแต่เด็กๆเนาะ ก็ J.K. Rowling นะคะ ได้กล่าวสุนทรพจน์ณพิธีมอบปริญญาบัตรณมหาลัย Harvard วันที่ 5 มิถุนายน คศ 2008 หลักๆนะคะ เธอกล่าวว่าความล้มเหลวยังคงให้เราต้องถอดรื้อสิ่งต่างๆ ที่ไม่สำคัญแล้วก็เริ่มทุ่มเทพลังงานให้กับการทำงานเดียวที่สำคัญ นั่นก็หมายถึงจงใช้พลังงานทั้งหมดที่คุณมีเนี่ยทุ่มเทให้กับสิ่งที่คุณคิดว่าสำคัญต่อชีวิตของคุณ เช่น ถ้าหากคุณเป็นนักเขียน ก็จงทุ่มเวลาทั้งหมดไปกับการฝึกเขียนค่ะ ต่อไปก็คือสิ่งที่เราทำได้ภายในตัวเองจะเปลี่ยนแปลงความจริงในโลกภายนอก หมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มจากตัวเรานั้นเนี่ยจะมีผลกระทบกับโลกภายนอกเช่นกันนะคะ เช่นการเริ่มงดใช้ถุงพลาสติกจากเราแค่คนเดียวเนี่ยก็จะมีผลกระทบกับคนรอบตัว คนในครอบครัว เพื่อนฝูง ทุกคนเนี่ยก็จะซึมซับพฤติกรรมนี้จากเราจนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ต่อไปก็คือเรามีพลังที่จะจินตนาการโลกที่ดีกว่าเดิม J.K. Rowling เนี่ยเชื่อในจินตนาการ ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่สามารถเขียน Harry Potter ออกมาให้เราเห็นได้เนาะ มันเป็นอะไรที่เปิดโลกแห่งจินตนาการให้กับทุกคนมากเลยค่ะ ท่านต่อไป บารัก โอบามา ประธานาธิบดีคนที่ 44 ของสหรัฐอเมริกา บารักนะคะ ได้กล่าวสุนทรพจน์ ณ พิธีมอบปริญญาบัตร มหาลัยเวสแลนด์ วันที่ 25 พฤษภาคม คศ 2008 เขากล่าวว่า ยามสงคราม จงทำงานเพื่อสันติภาพ ยามความไม่เท่าเทียมกัน จงทำงานเพื่อสร้างโอกาส ยามที่เต็มไปด้วยการถากถาง คลางแคลงใจ จงทำให้เรากลับมาเชื่อมั่นอีกครั้งหนึ่ง ประเด็นหลักๆแล้วหมายถึงให้เราหาโอกาสจากวิกฤตนั่นเองค่ะ เขาเชื่อว่าทุกวิกฤตมักย่อมมีโอกาสเสมอ จงไปรับใช้ชาติด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง เพราะความเปลี่ยนแปลงจะไม่เกิดขึ้นโดยง่าย หมายถึงการเปลี่ยนแปลงในชาติบ้านเมืองต้องเกิดจากผู้ที่มีความรู้ ความสามารถค่ะ ต่อไปคือ 2 เรื่องราวที่ขนานกันไป 1 คือความกังวลในชีวิตประจำวัน 2 คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเรา ซึ่งก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเนี่ยมีผลต่อชีวิตประจำวันของเราทั้งหมดเนาะ ถ้าประเทศเอื้อเฟื้อมีสวัสดิการดี เราย่อมมีคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นต้นค่ะ ท่านต่อไปนะคะ คุณเจอรี่ ซักเกอร์ เป็นผู้กำกับและอำนวยการสร้างภาพยนตร์ชาวอเมริกัน เรื่อง Ghost ได้กล่าวสุนทรพจน์ณพิธีมอบปริญญาบัตร มหาลัยวิสคอนซินแมดิสันนะคะ วันที่ 17 พฤษภาคม คศ 2003 ซึ่งเขาก็ได้กล่าวไว้ 6 หลักใจความสำคัญนั่นก็คือ 1. คิดถึงอนาคตของคุณในเวลาที่ควรคิด เพราะว่าอนาคตเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนจริงๆค่ะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมค่อยคิดก็ได้ ไม่ต้องรีบร้อน 2. อย่าทำอะไรก็ตามที่ในอนาคตคุณต้องเสียใจ เช่น ทำงานจนละเลยการดูแลสุขภาพค่ะ อย่าหักโหมแต่งานจนละเลยการดูแลสุขภาพไปนะ เพราะสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ หากไม่มีสุขภาพที่ดีเราจะไม่สามารถทำสิ่งอื่นๆได้เลยค่ะ 3. ดูคนอื่นทำงาน แต่ถ้ามีไอเดียที่ดีกว่าก็ลงมือทำมันซะ ลองเป็นผู้สังเกตการคนที่ทำงานเก่งๆไปก่อนค่ะ หากคุณเห็นว่าคุณมีไอเดียที่ดีกว่าเขา ก็ให้ลองลงมือทำเลย 4. ถ้าจะต้องล้มเหลวก็จงล้มเหลวอย่างยิ่งใหญ่ เพราะว่าชีวิตคือการเรียนรู้ ฉะนั้นความล้มเหลวถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาของทุกคนค่ะ หากได้ล้มแล้วจงจำและนำไปปรับใช้ในอนาคตนะคะ 5. อย่าใช้คำว่ารักจนเฝือ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ หากแต่ถ้ามันมากเกินไป อาจจะนำไปสู่หายนะได้นะคะ รักแบบพอดีพอดีพอนะ 6. ไม่มีใครหมกมุ่นกับความล้มเหลวได้เท่ากับตัวคุณ จงหมกมุ่นกับมันไว้เยอะๆเลยนะคะ เพราะความล้มเหลวคือครูชั้นดีนี่เอง คือบทเรียนยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณ และท่านสุดท้ายคุณมาธา เนสบัม เธอนะคะเป็นนักปรัชญาชาวอเมริกันหญิงที่มีผลงานพูดถึงเรื่องราวร่วมสมัยและมีความสนใจที่หลากหลายค่ะ เธอได้กล่าวสุนทรพจน์ณพิธีมอบปริญญาบัตร Georgetown University วันที่ 16 พฤษภาคม คศ 2003 ไว้ว่าผลิตผลทางวัตถุก่อให้เกิดความขัดแย้งตลอดเวลา ในกรณีที่เราไม่รู้จักเพียงพอ ซึ่งก็หมายถึงจงอย่าหลงกลไปกับวัตถุ สิ่งของ สิ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนเป็นสิ่งสมมุติค่ะ มีแล้วก็ต้องพอไม่จำเป็นต้องซื้ออีก เพราะยิ่งอยากได้ เราก็ยิ่งต้องพยายามหนักมากขึ้น ส่งผลเสียต่อสุขภาพกายและใจอีกต่างหาก สร้างสังคมที่เปี่ยมไปด้วยความเอื้ออาทร เพราะสังคมที่เปี่ยมไปด้วยความเอื้ออาทร ส่งผลให้เป็นสังคมที่น่าอยู่มากขึ้นนะคะ สรุปวิชาสุดท้ายที่มหาลัยไม่ได้สอน สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่ผู้นำและคนดังหลายๆท่านเนี่ยเน้นในการสอนก็คือให้เราทำอะไรอย่างตั้งใจ ไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ ดูแลรักษาสุขภาพกายและใจให้ดี เพราะคนเรานั้นมีเวลาจำกัด จงใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีสติ แล้วคุณจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุขกายและใจค่ะ หวังว่าจะได้ประโยชน์จาก podcast ในตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ